สวัสดีค่ะ Day 31 นะคะ ขอจัดเป็นคลิปนะคะ แล้วก็ Day 31 นี้ก็จะพูดถึงเรื่อง วิชาดับทุกข์เลยนะคะ ก็คือต้นเหตุแห่งทุกข์เลยนะคะ ที่หลายๆคนอาจจะยังสับสนนะคะ แล้วก็อาจจะเรียนทางธรรมหรือว่า ทางไหนก็แล้วแต่แล้วยังไม่กระจ่างแจ้งนะคะครูลิซ่าขอเป็นส่วนหนึ่งเพื่อมา อธิบายนะคะ อธิบายในส่วนของครูลิซ่าครูลิซ่าคิดว่าเข้าใจว่าภาษาจักรวาลของครูลิซ่าในเพจครูลิซ่าสอนภาษาจักรวาลเนี่ยคือสอนด้านจิตวิญญาณนะคะ จะพูดในภาษาแบบปัจจุบันให้เราอะคลายทุกข์คลายโศก แล้วก็หลุดพ้นทุกข์ได้แบบฉับพลันนี่คือปณิธานของครูนะคะ เพราะบางทีเราไปเรียนอ้อม แล้วก็ด้วยปัญหาที่ครูเคยประสบมาแล้ว เราเรียนอ้อมๆหรือภาษาที่มันอ้อมค้อมเนี่ยมันก็ไม่สามารถเขาเรียกว่า สละฉับพลันนะคะ หรือว่าบรรลุฉับพลันหรือว่าบรรลุจริงๆก็ไม่ได้มีความหมายบรรลุนะคะ คือบรรลุตรงนี้หมายถึงว่ามันเป็นปัจจตังมันเป็นปัจเจกของแต่ละคนคือเป็นส่วนของบุคคลที่คนนั้นน่ะสามารถคลายทุกข์คลายโศกได้เป็นส่วนตัวนะคะ อันนี้เป็นสมบัติอริยทรัพย์ส่วนตัวของครูนะคะ แล้วก็ครูคิดว่าน่าจะออกมาแบ่งปันให้กับทุกคนได้เข้าถึงกันได้ด้วยนะคะ เพราะว่าครูมีหัวใจที่ต้องการพูดภาษาจักรวาลคือภาษายุคปัจจุบันนะคะ แล้วก็ให้คลายทุกข์กันไปเลยนะคะ โดยที่ไม่ต้องอ้อมค้อมแล้วนะคะ เราพูดภาษาปัจจุบันแล้วก็ด้วยองค์คุณหลวงพ่อโพธิ์ศรีสุริยเขมโตสั่งสอนครูมานะคะ ให้ถ่ายทอดสัจธรรมในรูปแบบของ ธรรมชาติที่สุดนะคะ ตามยุคตามสมัยที่สุดนะคะ อย่าพูดอ้อมค้อมนะคะ แล้วครูก็เกิดปณิธานขึ้นมาส่วนตัวว่าอยากแบ่งปันนะคะ การเข้าถึงสัจธรรมก็คืออิสรภาพ จิตวิญญาณนะคะ ภายในนะคะ ที่แท้จริงก็คือจิตของเราไม่ยึดไม่ติดอยู่ในภพภูมิไหนเลยทั้งหมดนะคะ ภูมิทั้งหมดเนี่ยมันมี 31 ภูมินะคะ นี่คือวิชาเรื่องจิตวิญญาณนะคะ แล้วที่ครูไปเรียนวิชาโปรดสัตว์มาครูก็ได้ เข้าถึงด้วยนะคะ แล้วก็มาเป็นสละสลวยในรูปแบบของครูนะคะ ครูรู้ว่าการที่ครูจะถ่ายทอดออกไปเนี่ยต้องง่าย เข้าใจง่ายที่สุดนะคะ เข้าถึงคนยุคปัจจุบันมากที่สุดนะคะ ด้วยความ 2 ปีที่ผ่านมาครูก็ได้เรียนเข้าถึงทางโลกนะคะ ว่าไปถึงไหนแล้ว แล้วก็ปัญหาของคนส่วนใหญ่คืออะไรยังไงนะคะ แล้วก็มาณปัจจุบันนี้ครูก็ได้เข้าใจถ่องแท้แล้วว่า ครูจะดำเนินไปในรูปแบบไหนนะคะอันนี้วันนี้จะพูดยาวหน่อยเพื่อให้เรารู้จักมักจีกันมากขึ้นนะคะ เพราะหลายคนก็ไม่รู้จักครูมายังไงอะไรยังไงประมาณนี้ก็ไม่เป็นไรนะคะ ครูไม่ได้ต้องการที่จะมาเอาชื่อเสียงมาเป็นศิษย์มาเป็นครู แต่ที่ครูพูดถึงว่าครูลิซ่าเนี่ยคือครูพูดองค์คุณ องค์ครุภายในของครูนะคะ ซึ่งทุกๆคนก็มีเช่นกันนะคะ ครูให้เกียรติองค์คุณนะคะ องค์ธรรมที่มาผ่านมหาปัญญาให้กับครูนะคะ เพราะว่าถ้าครูไม่มีตรงนี้ครูก็ไม่รู้จะพูดอะไร พูดออกมาก็คงจะไม่มีเนื้อหาธรรม แล้วก็ไม่สามารถฉุดช่วยทุกคนให้พ้นทุกข์ได้ถูกไหมคะนั้นครูก็ให้เกียรติองค์คุณของครูนะคะ ส่วนคนที่เคยรู้จักครูมาเนิ่นนานก็เรียกตามยุคตามสมัยได้ปกตินะคะ ครูไม่ได้ติดใจอะไรตรงนั้น เพราะครูไม่ได้มาเอาอะไรนะคะ ก็คือว่า ถนัดเรียกแบบไหน ถ้าเจอตัวครูก็เรียกอีเจก็ได้เรียกคุณก็ได้เรียกชื่อธรรมดาเรียกเหมือนที่เราเคยรู้จักกัน แต่ขอให้เกียรติองค์คุณตัวในของครูนะคะ เพราะครูให้เกียรติตัวในของครูมากกว่า ครูลิซ่าที่มาพูดแบบนี้ได้ เพราะครูจะให้ทุกคนออกจากมายา เป็นด้วยนะคะทำไมครูถึงสมมุติมาใช้ครูลิซ่ารู้ไหม ครูกำลังจะถอดถอนอุปทาน หมายถึงว่าสมมุติของทุกคนที่กำลังติดอยู่ ไม่ว่าจะเป็นเปลือกไหนสีไหนครูลิซ่า อันนะคะมีหน้าที่ตรงนี้โดยตรงเลยคือมาถอดถอนสมมุติมายาที่ปิดบังดวงตาเห็นธรรมของทุกท่านออกทุกคนน่ะมีดวงตาเห็นธรรมนะคะ จะมากจะน้อยก็อยู่ที่บุญธรรมกรรมแต่งมาในอดีตนะคะ แต่ถ้าคุณมาเจอองค์ครุ ที่นำทางคุณมาเจอครูลิซ่าครูก็เชื่อเหลือเกินว่าคุณก็คงจะมีบุญวาสนามาดีนะคะ ที่ ทุกคนมีอยู่แล้วนะคะ เป็นสิ่งที่ทุกคนมีอยู่แล้ว แต่ทุกคนลืม เพราะถูกเมฆหมอกมายาที่เราพอเราเกิดมาแล้วก็ไปเจอครอบครัวบางทีก็บ่มเพาะกันมาแบบมืดๆนะคะ มืดๆตรงนี้ไม่มีใครผิดไม่มีใครถูกแต่ด้วย เขาเรียกว่าลำบากวิบากกรรมก็คือลำบากนะคะ ก็เอามาใส่สีให้เราใส่สีตีไข่อะไรมาให้เรานี้มันไม่ได้เป็นตัวเราเข้าใจไหมคะ จนเติบโตมาจนมาถึงยุคนี้และ ยุคที่กำลังสัจธรรมกำลังเริ่มจะเบ่งบานนะคะ ครูบอกได้เลยว่าตั้งแต่นี้ไปคนที่ยังสร้างภาพสร้างมายาเนี้ยวงการพวกนี้ก็จะถูกล้างด้วยอานุภาพของสัจธรรมก็คือความเป็นจริงนั่นเองนะคะ ยุคของ ธรรมะเนื้อแท้ก็คือสัจธรรมเนื้อแท้กลับมาเบ่งบานอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อให้ทุกคนเนี้ยตื่นออกจากภวังค์ออกจากเมฆมายา แล้วถ้าใครล้าหลังอยู่ ก็อันนี้ก็ต้องปล่อยนะคะ ครูไม่ได้มาหอบทุกคนนะคะ แต่ครูมีปณิธานที่มาเกิดนะคะ ครูก็รู้ว่าครูมาทำอะไรนะคะ ก็คือ วันหนึ่งที่เราพ้นจากตมแล้ว เราก็ต้องมีหน้าที่เกื้อกูลให้กับทุกคนที่ยังทุกข์อยู่ถูกไหมคะ เพราะครูก่อนหน้านี้ครูก็เข้าใจทุกรูปแบบนะคะ ไม่งั้นครูก็มาพูดสัจธรรมให้สอนผู้คนไม่ได้ ครูก็ต้องเรียนรู้ก่อนถูกไหมคะ โอเคนะคะ วันนี้มาถึง Day 31 กันแล้วนะคะ ช่วงนี้ครูไม่ได้ทำไลฟ์นะคะ ก็จะออกมาเป็นวิดีโอนะคะ เพื่อให้เราเข้าถึงกันแบบง่ายๆเลยนะคะ ก็เอาตามสะดวกไม่ต้องไปติด รูปแบบไหนสักรูปแบบหนึ่งนะคะ แต่ครู ก็คงจะออกมาเป็นแบบนี้ก็แล้วแต่สถานการณ์ นั้นๆนะคะ เพราะครูไม่ได้ติดเงื่อนไขอันใดนะคะ แต่หัวใจก็ยังแบ่งปันเหมือนเดิม เอาแบ่งปันที่ตัวเองสะดวกด้วยนะคะ แล้วก็ไร้เงื่อนไขจริงๆนะคะ วันนี้เรามาคุยกันถึงเรื่องการดับทุกข์ วิชาดับทุกข์ หรือว่าเหตุแห่งทุกข์ แล้วก็วิชาดับทุกข์นั่นเองนะคะ นี่คือเป็นหัวใจของครูโดยแท้จริงเลย ก็คือพาทุกคนออกจากความทุกข์เศร้าโศกเสียใจทั้งหลายนี่ทุกคนน่ะก็ กำลังวนอยู่ถูกไหมคะกำลังวนทุกข์ อยู่นะคะ คือเอาตัวเองอะไปผูกกรรมกับความสุข สุขนั้นมันไม่มีนะคะ ถ้าภาษาทางธรรมจริงๆ เรื่องจิตวิญญาณเนี่ย ความทุกข์นั้นไม่มี ถ้าคุณเข้าใจเรื่องความเป็นจริงอะสัจธรรมคือความเป็นจริงนะคะ ถ้าเราเข้าใจความเป็นจริงว่าสุขจริงๆอะมันไม่มี เราจะเริ่มยอมรับได้ เพราะสุขจริงๆ สุข สงบแท้ สุขจริงสงบแท้นั่นเอง คือการเข้าใจโลกอย่างลึกซึ้ง พอเราเข้าใจแล้วว่าความสุขจริงๆมันไม่มีหรอก มันมีสุขน้อยกับสุขมาก มันมีแต่ทุกข์มาก น้อยกับทุกข์มาก ทุกข์ละเอียด ความสุขที่เราเรียกว่าความสุขกันเนี้ยมันเป็นทุกข์ละเอียดนะคะ นี้ทุกวันนี้เราไปโปรแกรมอะไรกันนะ ครูก็โปรแกรมเข้าใจไหมคะ นี่โปรแกรมปุ๊บเนี่ยเราจะเกิดตัวหนึ่งขึ้นมาคือยึดสุข ปฏิเสธทุกข์ ไอ้ตัวนี้แหละค่ะคือต้นเหตุแห่งทุกข์ คือตัวตัณหาของเรา คือตัวอัตตาตัวตนของเรา คือตัวอัตตาเนี่ย คือด้านมืดของเรานะ ภาษาทางพระจริงๆเขาเรียกว่ามาร แต่นี้ครูไม่อยากจะเรียกว่ามาร เพราะว่าคนจะแอนตี้ คนจะแบบว่ารู้สึกว่ามารมันเป็นหน้าตาน่ากลัวน่าเกลียดน่ากลัวอะไรไป จริงๆแล้ว มารจริงๆคือตัวอัตตาของเรานะคะ อัตตาคือตัวตัณหาของเรา ตัวไฟของเรา อีนางตัณหาของเราอะ อีตัวนี้ค่ะ มันจะพาให้เราดิ้นรนอยู่ตลอดเวลา พาวนอยู่ตลอดเวลา พาหยุดไม่ได้ ตัณหาพาวน ตัณหาพาไปนู่นไปนี่ไปนั่นเนี่ยเป็นอีตัวตัณหาทั้งนั้นเลย ความวุ่นวายในโลกนี้เกิดจากตัวตัณหาของเราทั้งนั้นค่ะ วันหนึ่งถ้าเราเข้าถึงสภาวะภายในความสงบจริงสุขแท้เนี่ย มันไม่ต้องไปไหนค่ะ เนี่ยคือบ้านรอบๆบ้านของครูนะคะ คือครูมีความสุข ครูไม่ต้องไปไหน ไม่ต้องไปไหน เพราะสถานที่อ่ะต่อให้เปลี่ยนไปทั่วโลกอ่ะ ตอนสมัยครูเรียนวิชาจิตวิญญาณใหม่ก็จิตวิญญาณของเรามันเป็นอิสระนะคะ องค์ครูก็พาไปร่ำเรียนแต่พอเราถึงจุดจุดหนึ่งเราก็รู้ว่าความสุขจริงๆมันไม่ได้อยู่ที่สถานที่ คนที่เข้าถึงสภาวะภายในจริงๆอะนะคะ ไม่อยากไปไหนอะค่ะ ทุกวันนี้พอถึงจุดนี้จริงๆนะ เนี่ยอยู่ในบ้าน อะไรยังไงครูก็มีความสุข แต่นี้ครูเข้าใจค่ะ เพราะวันนี้ครูก็โดน มีองค์ครูมาสอนก็คืออย่าง พ่อบ้านของครูเองอย่างเงี้ยเขาก็ชอบไปนู่นไปนี่ไปนู่นไปนี่ไปนั่นไปนะคือไม่สงบนี่ตัวตัณหามันพาดิ้นไป นี่ก็มาเริ่มมาวุ่นวายกับเราเข้าใจไหม วุ่นวายกับเราอะไรประมาณเนี้ยครูก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันก้าวก่ายกรรมกันเนี่ยเข้าใจปะคือครูเราไปได้หมดไปได้ทุกที่หรือไม่ไปไหนครูก็มีความสุขครูเป็นหัวใจสุขสงบทรงพลังอันนี้คือสภาวะที่สงบจริงสุขแท้ สุขแท้คือเกิดจากการยอมรับทุกสภาวะธรรม ทุกที่เข้ามา นะคะคือเนี่ยคือความจริงนะคะไม่ใช่ไปทำให้มันสุข เดี๋ยวไปนั่งไปกินไปเที่ยวอาจจะไปทะเลใช่ไหมจะไปทะเลจะไปล่องเรือจะไปนู่นจะไปนี่จะไปอีตันหามันพาไปแต่ไปจริงๆก็ไม่ได้สุขหรอกค่ะ เปลี่ยนแค่สถานที่แต่โลกภายในก็ยังเหมือนเดิมกลับมาก็ยังเหมือนเดิม ก็ยังไม่สงบอยู่งั้นนะทำยังไงก็ไม่สงบ เพราะโลกภายในของเรามันไม่สงบ เนี่ยค่ะคนใกล้ตัวครูก็เป็น แล้วก็ผ่านนะคะคนที่มีตัณหาจัดๆเนี่ยผ่านให้คนอื่น วกวนไปด้วยนี่คือนิสัยของคนที่ชอบความลำบาก คือมีตัวตัณหาเยอะมีตัวอัตตาเยอะอัตตาคือภาคมารของเราภาคมืดของเรา ภาคมืดของเราก็ไม่ได้ปฏิเสธนะคะแต่อย่าให้เขาแหลม อยู่ด้วยกันแบบ เป็นนะคะ ตัวอัตตาก็คือเนี่ยตัวแต่งสวยแต่งนู่นแต่งนี่แต่งนั่นเนี่ยนี่คือตัวอัตตาของเราล้วนๆแต่อย่าให้มันแหลมเกินหน้าตัวปัญญาของเรา เพราะว่าถ้ามันแหลมเมื่อไหร่มันพาเราไปวนเมื่อนั้นนะคะเหมือนที่เราวกวนกันอยู่ตอนนี้ก็อีตัวตัณหาของเราเราไปโทษคนอื่นไม่ได้หรอกที่มาหลอกเรา นู่นนี่นั่นจริงๆไม่มีใครเขาหลอกเราหรอกค่ะ จริงๆไม่มีใครหลอกเราเลยอีตัวตัณหาของเราแหละมันก็ถูกกระตุ้นขึ้นมาเองนี่เราไอตัวกระตุ้นไอตัวตัณหาเนี่ยพอมันมีปะทุขึ้นมาปุ๊บมันจะไปจูนกับอีพวกมีตัณหาเยอะๆเข้ามา เราก็จะไปฟังครูบาอาจารย์ที่มีไฟราคะเยอะอะค่ะไฟตัณหาเยอะอะค่ะซึ่งมันก็จะปะทุอีตัวตัณหาอัตตาของเรานี่ก็จะ กระเด้งขึ้นมาเลยตาเหลือกขึ้นมาเลย ตื่นไอ้ที่ตัวตื่นนะไม่ได้ตื่นรู้นะคะตื่นไปสู้รบตบมือ ตื่นออกมาทำสงคราม ตื่นขึ้นมาลบราค่าฟันตื่นขึ้นมาเบียดเบียนกันค่ะ คุณเข้าใจไหมมันไม่ใช่ตื่นของสภาวะของผู้รู้จริงๆ นะคะไม่ใช่ตื่นรู้แบบมีดวงตาเห็นธรรมแต่ตื่นรู้แบบตกอบายภูมิอะค่ะ ตกสู่เบื้องล่างแล้วนั่นมันเป็นภูมิไหนอะมันภูมิเดรัจฉานถ้าคุณยังไปแข่งแย่งแข่งขันไปต้องสู้รบตบมือกับคนอื่นนั่นมันเป็นภูมิเดรัจฉานมันไม่ใช่ภูมิของมนุษยสมบัติเขา เข้าใจไหมคะงั้นครูเนี่ยมีหน้าที่มาสอนสังคมอริยะสังคมอริยะคืออริยทรัพย์ภายในซึ่งคุณต้องเป็นมนุษยสมบัติ ที่เต็มอะค่ะ นะคะ คนเนี่ยมนุษย์เนี่ย ถ้ายังไม่ได้เรียนวิชาจิตวิญญาณหรือไม่ได้เข้าถึงสภาวะความเป็นมนุษย์ที่มงคลที่แท้จริงเนี่ย คุณก็ไม่ต่างอะไรกับสัตว์ตัวอื่นค่ะ คุณก็ยังกินขี้ปี้นอน แค่นั้น เพราะคุณควบคุมตัวตัณหาของคุณไม่ได้ เข้าใจไหมคะ ตัวตัณหาน่ะมันตัวพาดิ้นรนที่เราวุ่นวายทุกวันนี้ที่วิชาดับทุกข์ก็คือ ถ้าเราจะดับทุกข์เราต้องดับที่ต้นเหตุค่ะ ต้นเหตุคืออีตัวตัณหาของเราค่ะ คือตัวอัตตาของเราค่ะ อีตัวอยากอะค่ะ อยากเมื่อไหร่ก็เป็นมารเมื่อนั้นล่ะค่ะ ถ้าเราจะดับทุกข์เราต้องดับที่ตัวตัณหาค่ะ เราไม่ได้ไปดับที่คนอื่น เราไม่ได้ไปดับไฟที่คนอื่น เราต้องดับที่ไฟภายในของเราค่ะ ต้องดับที่ภายในของเราค่ะ เราต้องสงบค่ะ ถ้าเราไม่สงบเราก็จะไปจูนกับอีพวกนั้นๆแหละ ที่มีสภาวะเดียวกับเรานั่นแหละ มาหลอกเรา ครูเนี่ยโดนบททดสอบเยอะค่ะ เดี๋ยวก็จะให้เงินเท่าไหร่อ่ะ 685,000 ดอลลาร์ เอามาช่วยคนให้ 30% อีก 70% เธอช่วยคนไทยอีก 40อีก 40,000 คนอะไรแบบเนี้ย ถ้าครูยังมีตัวตัณหาอยู่ก็ อุ้ยฉันอยากช่วยคน เนี่ยเห็นไหมอีมาน อีตัวอัตตาของเรา อีตัวตัณหาของเรามันพาอยากช่วยคน ทำไมอยากช่วยคนต้องมันต้องเกี่ยวกับเงินด้วยล่ะ การช่วยคนมันไม่ได้เป็นเรื่องที่จะต้องวุ่นวายขนาดนั้น คุณเข้าใจไหม แค่คุณไปในอุดหนุนเขาเป็นเสื้อผ้ามือสองที่เนี่ย คุณก็ได้ช่วยคนยากไร้แล้ว แล้วก็มีคนทำงานเขาก็ทำงานให้ฟรีนะ เป็นองค์กรเกี่ยวกับฟรีเยอะแยะเลยค่ะ ที่ออสเตรเลียเนี่ย มันไม่ได้ต้องซับซ้อนขนาดนั้น มองเข้าไปให้ลึกสิคะว่าความเป็นจริงของคนที่เขาบอกว่าให้ช่วยคนช่วยคนนั่นน่ะ ช่วยจริงเหรอ ช่วยจริงเหรอคะ มองทะลุค่ะ คุณเป็นคนที่มีดวงตาเห็นธรรมนะคะ Angel Eye คือคุณต้องมองทะลุไปถึงตัวในของเขานะคะ ชั้นที่2ที่3ครูเนี่ยมองทะลุไปเลย ทีแรกก็คิดว่าใช่ แต่มองไปเอามองตัวซ้อนตัวซ้อนระดับ2ระดับ3เฮ้ยไม่ใช่ว่ะ แปลงกายเหมือนมากเลยค่ะ เหมือนองค์พุทธะมากเลยค่ะ แต่จริงๆแล้วโอ้โห อีพญามารค่ะ เนี่ยค่ะ คือตัวตัณหามันพาหลอก แล้วคุณก็ไปวน งั้นคุณจะดับแต่คุณไม่ต้องดับที่ใคร คุณไม่ต้องโทษใคร คุณโทษตัวตัณหาภายในของคุณ อีไฟตัวเนี้ย อีไฟราคะของคุณเนี่ย คุณมีจุดอ่อนตรงไหน คุณก็จะโดนตรงนั้น คุณชอบช่วยคน คุณก็จะเจอคนที่อย่างครูอย่างเงี้ย เราต้องช่วยคนนะ เรามาสำเร็จเพื่อช่วยคน ความสำเร็จมันไม่ใช่อ่ะ มันเป็นเครื่องมือมารอ่ะ คนเราจะช่วยคนเนี่ย เราจะต้องไปมีวิธีทางนั้นอย่างเดียวเหรอคะ คุณทอดปลาทูหอมกรอบนุ่ม คุณก็ออกมาทำคลิปสอนคนได้แล้ว คุณก็ช่วยคนได้แล้ว แต่ที่บอกว่าโอ้โหสำเร็จจะต้องได้เงินเท่านั้น เปอร์เสกเปอร์เช่ เสกนั่นเสกนี่ เสกอะไร อีตัวตัณหาทั้งนั้น คุณมองเข้าไปข้างลึกสิ คนที่มีดวงตาเห็นธรรมเนี่ยเขาไม่ได้มองแค่ผิวเผิน เข้าใจไหม เขามองทะลุถึงอีตัวในของมันไปเลย ชั้น2ระดับ2ระดับ3ครูเนี่ยมองทะลุปื้ม ภายนอกนี่ดูดีมากเลยพูดดูดีมากเลยแต่อีตัวใน เห็นหมดเลยอะ โกหกไม่ได้งั้นคุณต้องมาเรียนวิชานี้นะคะวิชาดวงตาเห็นธรรมเนี่ยคุณจะมองคนเป็นคุณจะอ่านคนออกใครจะมาหลอกคุณไม่ได้ค่ะถ้าคุณมีดวงตาเห็นธรรมคุณเป็นมนุษยสมบัติมีอริยทรัพย์ นะคะทุกคนมีอยู่แล้วเป็นของเก่านะคะแต่ที่เราลืมกันน่ะเราลืมเพราะเราโดนหลอกกันมาไง โดนไอ้พวก มายา ภาพมายาคุณเข้าใจไหมภาพมายาคืออะไรพวก มันไม่ใช่ของจริงอ่ะ ทำไมต้องมาโชว์เงินโชว์ทองล่ะ ครูไม่เคยเห็นเลยคนที่เขารวยจริงๆเนี่ยคนที่เป็นมหาเศรษฐีจริงๆเนี่ยเขาไม่เอาเลยนะเพราะคนที่เป็นเศรษฐีจริงๆเขาจะระวังตัวเองมาก ไม่ใช่ใครสุ่มสี่สุ่มห้ามาในชีวิตเขาง่ายๆนะ ไม่มีอะค่ะที่เขาจะมาโชว์เงินให้พวก เรียกอะไรอะ พวกตัณหาจัดๆวิ่งเข้ามาหาเขาอะ มันอสรพิษทั้งนั้นน่ะเขาจะทำร้ายตัวเองทำไมอะคะคนฉลาดจริงๆเขาไม่ทำนะคะ แต่คนที่ทำนั้นน่ะแปลว่ามันมีอะไรบางอย่างไงคุณจะฟังใครคุณอย่ามองที่คำพูดเขาอย่างครูก็เช่นกันครูจะบอกว่า ถ้าเข้ามาฟังครูอย่ามองแค่ คำพูดที่ครูพูดอะไร ให้สัมผัสได้ถึงพลังงาน พลังงานโกหกไม่ได้ดวงตาโกหกไม่ได้ นะคะเจตนา คืออะไรมองให้เห็นเจตนาที่ซ่อนอยู่ ว่าบริสุทธิ์จริงไหม ถ้าคุณบริสุทธิ์จริงใจคุณจะเอาเงินมาโชว์ทำไม คนที่โชว์เงินเนี่ยแปลว่าเขาไม่มีเงินไง เขาไม่ได้มีเงินคือคนขาดแคลน ครูเนี่ยเคยพลาดนะคะ 4-5 เดือนก่อนแต่ครูไม่ได้มีจิตที่โลภแบบนั้นคือครูมาเห็นว่าเอ๊ะเวลาที่ครูโปรแกรมจิตเรื่องเงินนะคะแล้วครูโพสต์เรื่องเงินลงไปปุ๊บ มันจะมีคนมายืมเงินหนึ่งนะคะ สองไปดึงดูดกับไอ้พวกขาดแคลนเข้ามาในชีวิตทุกคนมีปัญหาเรื่องเงินหมดค่ะสามจะไปดึงดูดไอ้พวกงานเทาๆอ่ะพวกบ่อนการพนันพวกเกมพวกแคสเกมพวกอะไรก็ไม่รู้อ่ะพวกมืดๆเทาๆอ่ะแล้วก็พวกที่แบบว่า หลอกคนแบบว่าหาเงินง่ายๆทำง่ายๆแค่นี้ แล้วได้เงินอะไรเงี้ยมันซึ่งมันไม่มีจริงคนมีปัญญาที่ไหนเขาจะไปเชื่อ ก็โดนหลอกไปเรื่อยเพราะอะไรอ่ะ ไม่ผิดที่บอกว่าโพสต์เงินเพราะเมื่อก่อนครูก็โพสต์ทำโปรแกรมจิตมั่งคั่งนะคะแต่การโพสต์ของครูเนี่ยคือ ครูจะ เราเข้าใจเราเรียนมาว่าโพสต์เพราะเราอยากได้เงินแต่เรามองลึกเข้าไประดับชั้น 2-3 ไปว่าอยากได้เงินก็คือขาดแคลนเงินถูกไหมพลังแห่งความขาดแคลนซ่อนอยู่ในนั้นงั้นคนที่โพสต์เงินทุกคนเนี่ยคือมีพลังงานขาดแคลนซ่อนอยู่เบื้องหลัง ถูกไหมคะถ้าคุณคนไม่ขาดแคลนเงินจะไม่โพสต์เรื่องเงิน งั้นคุณจำไว้เลยคนที่โพสต์เงินคือเขามีพลังขาดแคลนซ่อนอยู่เขาถึงโพสต์เงินเพราะเขาอยากได้เงินและไอ้พลังอยากได้เงินตรงนั้นน่ะมันเป็นพลังงานขาดแคลนพอมันเป็นพลังงานขาดแคลนมันจะไปดึงดูดไอ้พวกขาดแคลนเข้ามาในชีวิตเรา จริงไม่จริง ไม่ต้องเชื่อครูนะไปพิจารณาย้อนหลังดู ว่าสิ่งที่ครูพูดนี่จริงไม่จริงงั้นการที่เราวิชาจะดับทุกข์ได้เนี่ยคุณต้องดับที่ตัวตัณหาของคุณค่ะ ไม่ผิดไม่ถูกผิดแล้วให้แล้วไป เพราะที่ผ่านมาก็องค์ครูของเราก็คงพามาเรียนรู้อะไรบางอย่างให้รู้ความจริงอะไรบางอย่างไม่งั้นจิตวิญญาณของเราก็ไม่เติบโตเข้าใจไหมคะไม่ต้องไปกระทืบซ้ำ อะไรที่ผ่านมาแล้ว ทุกอย่างไม่มีอะไรได้มีอะไรเสียในโลกนี้ค่ะ ไม่มีอะไรบอบช้ำด้านจิตวิญญาณค่ะจิตวิญญาณไม่เคยสูญเสียอะไรค่ะ จิตวิญญาณมีแต่การเติบโตค่ะ ทุกอย่างที่เข้ามาคือสอนให้จิตวิญญาณของเราเติบโต นะคะ เราจะไม่มีการสูญเสียเรื่องด้านจิตวิญญาณค่ะ นะคะวันนี้ฝากไว้นะคะวิชาดับทุกข์คุณต้องดับที่ตัวอัตตาตัวตัณหาภายในของคุณนะคะคุณต้องดับจนเย็นสงบทรงพลังแล้วมันจะมีสถานการณ์เหมือนครูตอนนี้ครูก็โดนแบบว่าบีบคั้นเราไม่ให้มีไม่ให้เป็นครูตายเลยค่ะ กูไม่ตายกูกินมื้อเดียวก็ได้กูไม่กินกูก็อยู่ได้ นี่เดนตายแล้วถ้าแบบนี้เขาจะทำอะไรไม่ได้เพราะเขาจะเอาต่อม ตัณหาความอยากของเราอะ มาบดขยี้ แต่บทขยี้เนี้ยคนที่จะ ละเอียดจริงๆเนี่ยคนที่จะเข้าถึงสัจธรรมความเป็นจริงๆเนี่ยก็ต้อง บดละเอียด จิตมันถึงละเอียดไงคะมันเหมือนเข้าเครื่องบดเนื้อค่ะมันก็ทุกแบบเรามีเชื้ออะไรอย่างครูเนี่ยยังมีเชื้อตัณหาครูก็ต้องไป ที่ผ่านมา 6-7 เดือนเนี้ยเหมือนการกลั่นกรองเรื่องตัณหาที่ยังตกค้างอยู่ก็คือยังมีพลังงานขาดแคลนนะคะงั้นครูไม่โทษใครค่ะที่ผ่านมาก็หมายถึงว่าอ๋อเรายังมีตัวนี้อยู่เราถึงไปจูนกับคนพวกนี้เข้ามา งั้นการที่เราจะดับทุกข์ก็คือเราต้องดับที่ตัวตัณหาของเราพอครูทุกวันนี้พอครูดับตัวเนี้ย มันจะพยายามเข้ามาแทงอะค่ะให้โลภให้ชวนไปทำธุรกิจนั้นรวยนู่นนี่นี่ครูไม่เอาเลยค่ะ เพราะเรารู้เกมแล้วไงเราต้องเป็นคนเหนือเกมนะคะคุณมีดวงตาเห็นคุณต้องอยู่เหนือเกมคุณอยู่โลกนี้คุณต้องเล่นเกมเป็นออกเกมเป็นและอยู่เหนือเกมทุกเกมนะคะ ต้องออกเกมเป็นนะคะ ไม่ใช่ว่าโอ้โหเห็นเงินไม่ได้เลยวิ่งลู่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 เลยปั่นจิ้งหรีดกัน ปั่นให้เหนื่อยก่อนค่ะแล้วค่อยมาเจอครูลิซ่าแล้วครูจะจบให้นะคะเอาให้เหนื่อยค่ะเอาให้วนสุดๆค่ะเอาให้สุดๆก่อนค่ะถ้าไม่สุด เขาเรียกว่าถ้าวิชาโปรดสัตว์เขาเรียกว่าโปรดไม่ได้ นะคะเอาให้สุดแล้วจะได้โปรดง่ายๆหน่อยนะถ้ามาหยิ่งพยองยังหยิ่งยังเก่งอยู่เนี่ยไม่พูดค่ะ จะรออยู่ตรงนี้ค่ะ นะคะมนุษย์ผู้มีดวงตาเห็นธรรมจะรอคุณอยู่ตรงนี้แล้วคุณก็จะวนมาจุดเดิม วันนี้ล่ะค่ะคุณจะไปวนมาเท่าไหร่คุณก็ต้องมาวนอยู่จุดเดิมจุดนี้แหละค่ะแล้วการที่จะออกจากจุดนี้ก็คือคุณต้อง คุณต้องไม่อะไรกับไอ้ของพวกเนี้ย คุณต้องเข้าใจอะว่าสมบัติทุกอย่างอะมันอยู่ภายในของคุณ มันไม่ได้อยู่ที่โลกภายนอก แล้วถ้าคุณยังปล่อยคลื่นความอยากนี้ต่อไป คุณก็จะไปดูดไอ้พวกนี้เข้ามาในชีวิตคุณ แล้วชีวิตคุณก็ไม่ต้องทำอะไรค่ะ เจอแต่ไอ้พวกคนโลภๆพวกเนี้ย เพราะอะไร เพราะกระแสของเรามันยังมีคลื่นความโลภซ่อนอยู่ในนั้น อยู่ในพลังงานนั้น งั้นไม่แปลกหรอกค่ะที่หลายๆคนชอบออกมาโชว์เงินโชว์ทองอะ แล้วก็ดูดไอ้พวกพลังงานต่ำเนี่ยเข้ามา พลังงานต่ำเนี่ยเราไม่ได้ว่าคนเป็นพลังงานต่ำนะคะ แต่มันเป็นคลื่นเดียวกัน คลื่นความถี่เดียวกัน มันก็จะไปดูดอีคนพวกนี้เข้ามาในชีวิตเรา จริงไม่จริง ลองไป ไต่ตองดูนะคะ งั้นคุณภาพของคนเนี่ย มันไม่ได้อยู่ที่ คนที่เขามีดวงตาเห็นธรรมเนี่ยเขา เหนือ เขามีอำนาจเหนือเงิน เข้าใจไหมคะ ไม่มีหรอกค่ะ คนรวยจริงๆเนี่ยเขามีความสุขสงบ เขามีสันติภาพอยู่ภายใน อันนี้คือของจริง คนที่เขาไม่ได้ยึดติดเรื่องเงินทองของกายภายนอก เพราะของพวกนี้มันเป็นของแถม เข้าใจไหมคะ มันเป็นสิ่งที่มันวิ่งเข้าหาเราเอง เพราะเรามีคุณค่าอยู่ภายใน ของพวกนี้ก็จะวิ่งเข้าหาเราเอง เพราะอำนาจของเราเหนือกว่าสิ่งพวกนั้นนะคะ วันนี้ครูให้เคล็ดลับการวิชาออกจากความทุกข์นะคะ วิชาดับทุกข์นั่นเองก็คือต้องดับที่ตัวตัณหา ตัวไฟราคะของเรา ตัวไฟที่มันพาเราวิ่ง พาเราวน พาเราทุกข์ทนทรมานเนี่ยคือตัวอัตตาของเรา ก็คือตัวมารของเรานั่นเองนะคะ มารภายในนะคะ เราต้องจัดการกับมารภายในของเราก่อนนะคะ แล้วเราจะดับทุกข์ได้นะคะ ตราบใดที่มันยังแหลม แหลมเหนือปัญญาเราเหนือดวงตาเห็นธรรมเรา เราก็จะเจอแต่สภาวะทุกข์ค่ะ เราก็ไม่พ้นทุกข์ค่ะนะคะ วันนี้ฝากไว้ด้วยพลังแห่งรักและจริงใจจริงๆจากครูลิซ่านะคะ บุญใดที่ครูสร้างมาทำมาขอให้ทุกภพทุกชาติในทุกภพทุกชาติเลย ขอให้ทุกคนที่เข้ามาองค์ครูของคุณพามาเจอกันแล้วนะคะ ขอบพระคุณนะคะ องค์ครูของทุกคนนะคะ และขอให้นำทาง ดวงตาเห็นธรรมให้กับคุณนะคะ ขอองค์ครูของคุณจงสว่างไสวเปิดดวงตาเห็นธรรม เจิดจ้าท่ามกลางความมืดมนมายาทั้งหลายนะคะ อยู่ให้เหนือมายานะคะ และคุณจะไม่เจ็บ ไม่ทุกข์ทนทรมานนะคะ คุณจะอยู่กับเกมในโลกนี้เป็นนะคะ คุณจะรู้ทันคนนะคะ รู้ทันเกมนะคะ คุณต้องเหนือคนเหนือโลก เหนือทุกสิ่งทุกอย่าง แต่อยู่กับมันแบบไม่ปฏิเสธ ก็อยู่อัตตา อยู่กับมาร อยู่กับทุกสิ่งทุกอย่าง อยู่แบบเข้าใจ แต่ไม่ให้มันมาอยู่เหนือเรานะคะ นี่คือวิชาดับทุกข์ที่แท้จริง แล้วก็เป็นยุคปัจจุบันเลยนะคะ เราจะไม่ปฏิเสธนะคะ มารก็ไม่ปฏิเสธ เพราะเราก็ไม่ใช่ทั้งพระทั้งมารนั่นแหละ เราก็อยู่ทั้งสองอย่าง อยู่ได้หมดค่ะ นี่คือสภาวะของคนที่เป็นอิสรภาพจริงๆนะคะ นะคะหัวใจที่มีเสรีภาพ หัวใจที่อิสรภาพอย่างแท้จริง เราจะไม่ปฏิเสธสิ่งใด ๆนะคะ นี่คือวิชาดับทุกข์ที่แท้จริงนะคะ คืออยู่กับความทุกข์ให้เป็นนะคะ แล้วก็เย็นให้ได้สุขสงบทรงพลังนั่นแหละของแท้เป็นสันติภาพ เป็นจิตดั้งเดิมแท้ของทุกคนที่มีอยู่แล้วนะคะ จงกลับสู่บ้านที่แท้จริงของเรานะคะ วันนี้ครูไปก่อนนะคะ ด้วยพลังแห่งรักและจริงใจจริงๆค่ะจากครูลิซ่านะคะ สวัสดีค่ะ